มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไม่ธรรมดาส่องประวัติอุ้มทวีพรมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 จบลงไปแล้วสำหรับเวทีการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 สำหรับผู้คว้ามงกุฎไปครอบครองได้สำเร็จนะคะ ได้แก่อุ้มทวีพรพริ้งจำรัดตัวแทนมิสแกรนด์จังหวัดชุมพร ที่ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ไปค่ะ หลังจากนี้สาวอุ้มต้องเตรียมตัวไปชิงมงกุฎระดับโลกนะคะ ก็คือ Miss Grand International 2023 ที่ประเทศเวียดนาม สำหรับประวัติของสาวอุ้ม ชื่อว่าอุ้มทวีพรพริ้งจำรัด เกิดวันที่ 17 มีนาคม พศ 2539 ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดเพชรบุรี จบการศึกษาสาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ เอกบริหารธุรกิจ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ไม่ธรรมดาเลยนะคะส่องประวัติของอุ้มทวีพรมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ค่ะ สำหรับผลงานที่ผ่านมาชนะการประกวดมิสแกรนด์จังหวัดจันทบุรีในปี 2017 และได้เข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2017 คว้าตำแหน่งรองอันดับ 3 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2017 นะคะ พ่วงกับตำแหน่งขวัญใจเชียงใหม่แล้วก็ชนะเลิศชุดประจำชาติยอดเยี่ยมค่ะ และเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการประกวด Miss United Continent ในปี 2017 ณ ประเทศเอกวาดอร์นะคะ ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายในการประกวด Miss Universe Thailand 2020 ชนะเลิศในการประกวด Miss Grand ชุมพร 2023 ผลงานละครเรื่องชาชาชาท้ารักในปี พศ 2561 และปางเสน่หา ในปี พศ 2565 ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณอุ้มทวีพร มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ